รับพัสดุมาเรียบร้อยแล้ว ก็มีต้องถ่ายวิดีโอขณะแกะ แกะกันทุกวันช่วงนี้สั่งที นี่ขยับดูแล้วว่ามันอยู่ข้างล่างก็เลยตัดตรงนี้ได้ แล้วของข้างในก็คือ มีส่วนลด 40 บาทมาให้ด้วย sim 2 fly หมายเลข 988 89 6369 ชัดๆอีกทีก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนเป็นซิมโรมมิ่ง มันจะไปเที่ยวเวียดนามงวดนี้แหละครับ สภาพรอบๆ ไม่มีปัญหาอะไร อ้อลืมไปว่าต้องแกะดูเลย จะมี เข็มจิ้มซิม แล้วก็มี ซิมมาให้หน้าตาเป็นอย่างนี้ sim 2 fly เอาไม่โฟกัสไม่โฟกัส จิ๊ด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  นั่นคือ sim 2 fly ข้างหน้าและข้างหลัง เอาพรุ่งนี้ ค่อยไปห้าง ไปลงทะเบียนซิม